ดูเจนะครับ เจหลับแล้วนะครับ น้องก็หลับเหมือนกันครับ มีเสียงตาน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้สองสาวของเรายืนคู่กันเลยนะครับ ยืนหลับนะครับ ยืนหลับทั้งคู่เลยนะครับ ดูคำหมื่นของเรานะครับ หลับตานะครับ น้องก็หลับตาด้วยนะครับ บรรยากาศเย็นๆอิ่มท้องแล้วก็ยืนหลับนะครับ วันนี้เราผูกหลักเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ เราผูกต้นนี้นะครับ เราผูกหลักเดียวกันเลยนะครับ ให้เขาอยู่ด้วยกันร่มมีไม่ยอมเข้านะครับ สงสัยหนาวนะครับ ยืนหลับตากแดดเลยเจ๊ของเรานี่นะครับร่มเงาไม่ยอมมาเข้านะครับ ยืนหลับบัวตองก็หลับนะครับ เจ๊ก็หลับนะครับ ดูครับอิ่มท้องแล้วก็พากันพักผ่อนนะครับ ช่วงกลางวันนะครับบรรยากาศก็เย็นนะครับ ช้างก็ยืนแดดครึ่งหนึ่งร่มครึ่งหนึ่งนะครับ จะได้อุ่นนะครับ เวลาพักผ่อนเวลานอนนะครับ ยืนหลับทั้งคู่เลย ง่วงก็ไม่ยอมทิ้งตัวลงนะครับ ช้างใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าง่วงก็ไม่ไม่ค่อยกล้าทิ้งตัวลงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะยืนหลับนะครับบัวตองเดินมาหาเราแล้วบัวตองมาแล้วบัวตองมาแล้วบัวตองมานี่แล้วตองมานี่แล้วมานี่มามานี่เร็วมานี่เร็วมาเร็วเร็วมานี่เร็วมานี่มานี่เร็วเป็นไงสนุกไหมออกทัวร์บัวตอง สนุกไหมมาทัวร์ ปีแรกของน้องบัวตองเลยนะครับแล้วก็เป็น ครั้งแรกด้วยนะครับ ที่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาด้านนอกนะครับ อ่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ของนุ่ม มาหาเรานึกว่ามีของกินนะครับ ไปเร็วถอย หาคำหมื่นไป ถอย ถอยไปหาคำหมื่นเร็ว ถอยไปหาพี่เร็วถอย ถอยไป หาพี่เร็ว คำหมื่นยืนหลับอย่างเดียวเลย วันนี้น้องช้างก็ได้กินตอซังข้าวนะครับ ตอซังข้าวสดๆเลยนะครับ ดูบริเวณบริเวณที่เขากินนะครับราบเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้สงสัยจะอิ่มท้องมั้งครับพากันยืน พากันยืนหลับยืนพักผ่อนนะครับ ส่วนน้องบัวตองก็กินเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ลำ ลำเรียกว่าอะไรลำต้นข้าวนะครับ เป็นต้นข้าว ลำสดๆเลยนะครับ ดูบัวตองจะถอนนะครับดูบัวตองจะถอน ไม่กิน เจ๊ เจ๊ง่วงแล้วนะครับ เจ๊บอกว่าให้ต่อให้น้องกินเลยนะครับตัวเองอ้วนมากแล้วให้น้องกิน ก็แปลกนะครับช้างใหญ่เวลา ง่วงไม่ยอมทิ้งตัวลงนะครับ ไม่ยอมทิ้งตัวลงนอน จะนอนเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันนี้จะไม่ทิ้งตัวลงเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ ด้านนั้นจะเป็นที่พักของเรานะครับ นู่นนะครับ ร่มไผ่นะครับร่มไผ่แล้วก็ กระท่อมเถียงนานะครับ นะครับรถเราจอดตรงนั้นนะครับ ช้างเราก็มาอยู่ร่มตรงนี้นะครับ มันกินหญ้ากินอาหารตรงนี้นะครับ นี่ก็อยู่กลางทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ออกจากป่ามาแล้วนะครับสัญญาณอะไรก็ ดีนะครับไม่เหมือนตอนที่เราอยู่ ที่ป่านะครับโอ้หลับแล้วหลับแล้ว เราจะไม่พูดเสียงดังนะครับ เราจะให้เขาพักผ่อนนะครับ ดูครับหลับทั้งคู่เลยนะครับ สงสัยน้องช้างทั้งสองเชือกคงบอกว่า มาคุยอะไรอยู่ใกล้ๆรบกวนเวลานอนหมดเลย หูตกๆแบบนี้หลับแน่นอนครับ <laughs> นี่ วางมือถึงพื้นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ หลับแน่นอนเลย ดูเจนะครับเจหลับแล้วนะครับ น้องก็หลับเหมือนกันครับ มีเสียงตาน้อยด้วยนะครับ บัวตองมีเสียงตาน้อยด้วยนะครับ มีเสียงตาดูเราด้วยเวลาเราพูดนะครับ วันนี้มาดูช้างนอนหลับนะครับ ยืนหลับไม่ใช่นอนหลับนะครับ มาดูช้างยืนหลับทั้งสองเชือกเลยนะครับ บรรยากาศเย็นๆแล้วก็อิ่มท้อง ก็ง่วงเลยครับ บัวหลับแล้วบัวหลับแล้ว หลับทั้งคู่เลยนะครับ แต่ยังไม่หลับสนิทนะครับเพราะว่า ยังเสียงตาดูเราอยู่นะครับเวลาเราพูดนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนนะครับสงสัยน้องจะ ง่วงมากจริงๆนะครับ สงสัยอาจจะง่วงมากจริงๆนะครับวันนี้ไม่ยอมกินหญ้าเลยนะครับยืนหลับทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ